สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับ ต่อยทำไม นี่เราก็มาพบกับ ปาร์ตี้ใหญ่ใหญ่หรือเปล่าวะ เราก็จะพาไปลง100ชั้นกัน วันนี้ว่าจะไปแตะขอบฟ้าเนี่ย นี่เราอยู่กับใครบ้างครับเนี่ย นี่อะไรเนี่ยมองชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมจรัญ
จะไร <laughs> แล้วไบโอครับชื่ออะไรครับ
ผมเหรอ ชื่อตะจุก
ปะ เฮ้ยปะไปลงกันดีกว่าปะ
ไป
Let's go now
เฮ้ยแม่งกูกดเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปกันเลยครับ <laughs> เร็วเร็ว
กดผิดเนี่ย
วันนี้จะไปแตะขอบฟ้าแล้วเนี่ย สร้างปาร์ตี้แป๊บ โอเค ไป ก็เข้าเลย
มันก็ไม่ได้
เข้าเลยนะ Enter the Dungeon เนี่ย
แม่งบอกร้านอวตาร
<laughs> แม่งบอกรันอวตารบ้าไปเลย เอาเข้าหมดแล้ว ไป
ไป ปิด
ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เก็บ
อืม
<laughs>
อี
โหดจริงๆ
อารมณ์มันพุ่งพล่าน
<laughs> อารมณ์พุ่งพล่านนะ แบ่งแป๊บ
ไป
ไป ชั้นสอง ผ่านชั้นหนึ่งแล้ว สบายสบาย ง่ายๆ โอ้ <laughs> หอนลั่นเลย
ไอ้จรันมึงอย่าหอนหนี
<laughs> จะลั่นจะหอนลูก
เฮ้ยเรียกกูบันเจิด
<laughs> บันเจิด ส่วนผมก็สมถุยแล้วกัน ไปชั้นสามแล้วโอ้ยไวไวหรือเปล่าวะ
แม่งบันเจิดแหลกว่ะ
<laughs> เฮ้ยบอสเอาไม่มี
บอด
เรียบร้อย
อะไรใครบอด
ใครไม่มีใครบอดทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยตะกแตน ตะกแตนเงือบ
แต่กระแตนโยกโยก
การ์ด ใครได้วะ
เฮ้ยการ์ดอยู่นี่นี่การ์ด
การ์ดขายได้ใบละแสนนะครับ
ฉีบหาย
ขายได้ ทำไมขายได้ไปแสนอ่ะ
เฮ้ยมีการ์ดสองใบนั่นไงกูไม่ได้สักใบเลยกูเก็บสองใบ
เอ๊ะห้องทำไมเขียวเขียว
ทำไมเขียวๆอ่ะ
แมงสาบเขียวอ่ะ
ไม่ทราบเขียว
เอพีนะครับ
ครับ ไปไป
กูไม่ได้การ์ดเลยอ่ะ กูเก็บสามใบแล้วอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเหลืองๆโอ้
แมงกล้วย
ยังไม่ทันได้เห็นตัวเลยอ่ะเรียบร้อยกลืน
GGC การ์ดครับ ของกู
เฮ้ยเกมเอ้า ยังไม่ได้แบ่งเลย เฮ้ยแบ่งแล้วโอ้โหใครเข้าใครไม่รู้อ่ะ
เข้าใครวะ
เข้าใครอ่ะ
ครับผมครับ
เรียบร้อย
เฮียไม่เข้ากูเลย
อดกิน นี่ปูปลาสุดานี่ไง ไอที นี่
มันจะโหดเหี้ยกันนักกันหนากับใคร
นี่ช่วย
นี่
อยู่ไหนอีก
เอา
ขุดแป๊บ
ไอ้ตุ๊ดอยู่ไหนวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ชั้นนี้มีบอร์ด
ชั้น6แล้วชั้น6อุ้ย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 การ์ดตก ไม่ได้การ์ดใบละแสน เฮ้ยโอ้โหอดเก็บ
ทำไมกูไม่เคยได้เลยวะ
ต้น อะไรเนี่ยทำไมไบโอทำอย่างเงี้ย
แม่งไม่เคยได้เลยอ่ะไอ้จรันเอาไปแดก
จรันนี่เหลือตลอดเลยเนี่ย
มันเจิดจนเลยเนี่ย
เฮ้ยโหชั้น8แล้วชั้น8แล้ว วันนี้จะแตะขอบฟ้ากันปะเนี่ย
ใครจะฆ่าเบลเซบู
แต่ถึงอ่ะวันเนี้ย ไปชั้น 9
เฮ้ยแหลกว่า
ชั้น9แล้วโอ้โห
นี่คือชูล่าสายใหม่สายรีโล
สายอะไรนะ มันทำไมเสียงดังๆขอปรับไปครับ
สนุกไหมนะไว้จะ
โอเค
ไว้ตัว
เฮ้ยทำไร เร็วรีบขึ้นนี่ยังไงโอ้โห เดี๋ยวว่าพีทว่าไม่มี skill โจมตีนะครับเป็นไงจูเด็กถ้าจูผู้ใหญ่นี่จะแรงกว่านี้นะเนี่ย
<laughs>
อย่าว่าไบโอไม่มี skill โจมตีนะครับไบโอสร้างยา ไม่มีเลยอ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
คุดคุด
ขุดอยู่ไหนอะ ไม่มี ไปโอ้โหเปิดแล้วชั้น9แล้ว
โอ้
ชั้น10ชั้น 10โอ้โหชั้น10เรียบร้อยเจออะไรเนี่ยมิเทศ
โดนจู
นี่มิเทศอยู่นี่
โอ้ยโดนจู
ลงใหญ่แล้วลงใหญ่แล้ว
โดนจู
นี่ช่วยโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ยโอ้โหเหตุการณ์เรียบร้อยเขาใครก็ไม่รู้
เรียบร้อยครับ โคโลเน็ต
อดเลยครับ ลากมาดิจรัน ไปชั้น11นี่วิ่งตั้งนานมึงชั้น11ไปไป
จารันเขาขาโหดจริง
เออขานี่โหดนะแต่มือไม่โหด
ฉายไม้เดียวหมดโต๊ะ
ไหนอะไม้เดียวเห็นหมดเลย
รู้จักจรันล้มโต๊ะเปล่า
<laughs> จะรันล้มโต๊ะเลยอะ
เฮ้ยเก็บถุงทองให้หน่อยดิ
เอาเรียบร้อยอด
เฮ้ยช่วยกันเก็บถุงทองหน่อยดิ
ช่วย เฮ้ยช่วยเก็บขยะช่วยเก็บขยะ
ไม่ไม่ ค่อยไปหา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องได้ไปเก็บนะเว้ย <laughs> ไม่
ค่อยไปหาทีหลัง
โอเคโอเค
<laughs> ดูงมกันใหญ่เลยนะ
ไปก็ได้วะ เฮ้ยอะไรเนี่ยแหลก
เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย
ถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์ ไอแมนเล่นอะไรเนี่ย
ถูกตัดนี่มาใหม่เลยเนี่ย วิ่งขึ้นมาด่วนเลย เฮ้ยแต่ตัวยังอยู่นี่อยู่เลยนะ
เข้าไบโอสลิมอีก
เฮ้ยจะทำอะไร รอไบโอน
ไอแมนเตะสายพี่ปะวะ
ไม่เตะ
เอบีดีแคป
ฮะ
เอบีดีแคป
เอาไปเลย ทำดีมีรางวัล
นี่รอวันเจิดด้วยดิ
โหบันเจิดยืน กระโจยแข็ง
บันเจิดหลุดยัง
โอ้ยได้การ์ด
บันเจิดหลุดแล้ว
เฮ้ยหายไปแล้ว เข้ามาเข้ามา นั่งรอก่อน
ไปเลยก็ได้
ไปไหนล่ะ
ตามไป
โอเคไป จะชกอะไรหลายรอบ
เนี่ยสับไว้อยู่แล้ว
เฮ้ยกระโดดเข้าเลยเหรอหืม เถื่อนไปไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เบบี้ออฟ ไปชั้นอะไรเนี่ย ชั้น15แล้ว เฮ้ยมดว่ะมีมด แสดงว่าชั้นนี้ต้องมีความหวานแน่นอนโอ้โห
เดี๋ยวต้อง
หวานแน่นอน
หวานมาตัวเบลอเลย
ไอ้ว่าหมดห่วง
โอ้ย
หมัดใบก้อน
เฮ้ยอย่าใบก้อนดิ เรียบร้อยใบก้อน เฮ้ยโห
เอ้ย safety
safety safety safety อะไรอะ
ดีนะอาชีพนี้แม่งมี
safety belt มั้ง
skill โดด
safety โอ้หนักไม่เข้าอีก
โอ้ยเข้าบันเจิดครับ
คุณเหมือนเจิดเพิ่งมาได้ของ
เดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี ยังสงครามยังไม่จบ
สับนี่แตกเลยนะเนี่ย โอ้โหใครไปเก็บมดเนี่ย
ฆ่ามดดิ ฉายไม้เดียวหมดโต๊ะโชว์เลย ไม่ใช่ไม้เดียวล้มโต๊ะอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
เฮ้ยมันไปกันกี่ชั้นแล้ววะ
ไปกันประมาณ15ชั้นแล้วถึงชั้นที่15
ขนาดมี skill เด็กแว้น
โอ้ย อย่างเยอะอ่ะ นักธนูล้วนๆ ไม่ผสมเลย ไม่ผสมนักดาบเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อ
แม่งเครื่องแรงครับไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เครื่องแรงครับ
ดูจากท่าทางแล้วกระหาย
ไปแล้วไปแล้ว let's go แล้ว หนูหนู
กระหายจัด
ตองตอง มีด้วย
แล้วก็ไม่เก็บให้หมดด้วยนะ
ไอ้แบ่งมันหนูเก็บมั่งเหลือไว้มั่งเลย
เหลือไว้ให้แมวกินนะโอ้แหลกนะ มีการดึงเบรกมือเล็กน้อย
เอา
ไม่ต้องให้หรอกมั้งเคลือบอะ
เออว่ะลืม ไม่เอาเหรอ
เอาดิ
ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เอาดีโลเลอร์หลุดขึ้นมาว่าไงเนี่ย
ตามแล้วก็ในช่องให้
ตามแบ็กสมิธ ชั้น20แล้ว
เฮ้ยนี่บอสไอ้นี่ว่ะ
บอลอะไรนะ บอลอะไรโอ้โห เล่นน้ำเล่นน้ำ
บอสเนี่ยแม่งชอบเล่นสงกรานต์
ชวนเล่นน้ำนะกิน
ขอแล้วกัน
โอ้โหเราไม่เก็บกันด้วย
ไม่เก็บอะไร
การ์ด
อ้าวไม่ได้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย นี่เอาดิไม่มีใครตีอ่ะ อ่ะ
ไปครับไป
ปั๊มพลาดอีก
ไปครับ
โอ้แล้วใครจะตีอ่ะ
ตายไปแล้วครับ ตายไปแล้ว
แล้วใครจะตีอ่ะ
ได้แค่นี้
โอเค
ไอโอมทำยาก็ทำยาแค่นี้
ทำยาด้วยทำยาแหละยาทำใจอ่ะ ทำ WY ด้วย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีครับ เฮ้ยชั้นนี้วัชพืชเยอะว่ะ ทำไงอ่ะ เคลียร์หน่อยดิ
ยาฆ่าหญ้าตาหมาแดง
เดี๋ยว ไปเคลียร์ผลผลิต
ไหนอะหมาแดงไม่เห็นช่วยอะไรเลยเนี่ย
แล้วก็
โอ้ย
ไป
ไป อุ้ย สัตว์ทะเลเพียบเลยอะ เฮ้ยมือ ปลา นี่มาตีนี่ เอาตีตายเลยเอา ชั้น23แล้ว ไปชั้น24แป๊บเดียวมาไม่ทันไรหมดโต๊ะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ต้องช่วยแล้วช่วยตัวเองได้ ชั้น25แล้วชั้นต่อไป เฮ้ยทำไมมันเขียวๆอ่ะเจออะไรมาเนี่ย
เฮ้ย มูลไล
แล้วหมุนอะไรอ่ะ
มูลไล
หมดดิ
เฮ้ยไบโอกายา
เอาเรียบร้อยทำไงอ่ะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอย่าดิดอย่า
ไบโอสร้างยาช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เออ ได้อะไรครับ
ใครได้วะ
เรียบร้อย ขอละกัน เฮ้ย
นี่เก็บคิวด้วยดิ
เราก็เดี๋ยวมาต่อกัน
ไม่เก็บไม่เก็บ
part หน้าดีกว่า ในชั้นที่25ถึง126นะ ชั้นนี้ชั้น25แล้ว
ไปพักก่อน